โอเคนะครับ คลิปที่ หก นะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ วันนี้น่าจะมีหลายคลิปอยู่นะครับ ตัวต่อไปเมื่อกี้เราทดสอบนะครับ LVDT ที่เป็นเซ็นเซอร์ของศูนย์ล้อละอันนี้เราจะมาทำการทดสอบเซ็นเซอร์ที่เป็นโหลดเซลล์ก็คือหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆหน่อย อันนี้ตัว S นะครับเป็นของ แรงเบรกแต่ว่าผมเอามาใช้เป็นน้ำหนักเพื่อใช้ทดสอบนะครับ วิธีการทดสอบนะครับ เราก็วัดไฟก่อนเมื่อกี้นี้นะครับ ตรงนี้นะวัดได้ เก้า ก็แสดงว่าตัวจ่ายไฟโหลดเซลล์ปกตินะครับ ถ้าเราวัดตรงนี้เนี่ย มิเตอร์อาจจะไม่ขึ้นนะครับ ต้องเป็น มิลลิโวลต์นะครับเป็นมิลลิโวลต์ มิลลิโวลต์นะมิเตอร์ผมปรับได้แล้วเราก็ นะครับที่จริงเราต้องออกแรงกดหรือแรงดึงนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็มาดูภาคขยายสัญญาณเลยนะครับ อันนี้มัน หนึ่ง ตันนะครับ มือผมกดไม่ได้แน่ นะครับ มันก็จะมาผ่าน ไอ ซี อยู่ สอง ชุดนะครับ ชุดนี้นะครับเป็น ไอ เอ็น เอ หนึ่งหนึ่งสี่ Amplify สอง ตัวสัญญาณออกเรามาดูกันนะครับ วัดที่สัญญาณออกเลย ง่ายๆนะครับ ต่อเข้าไป ศูนย์จุดสาม กว่าๆเห็นไหมฮะ ศูนย์จุดสาม กว่าๆแล้วผมลองกดดูผ่านขยายสัญญาณแล้วเออ นะครับพอกดปุ๊บขึ้นเห็นไหมเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด อ่ะ วิธีการทดสอบง่ายๆนะครับ ถ้าเรากลับขั้วขาวเขียวตรงนี้เนี่ยว่าเรากดมันจะติดลบหลักการง่ายๆนะก็มาทดสอบ ส่วนที่เป็น แรงเบรกซ้ายกับแรงเบรกขวาอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ วิธีการทดสอบง่ายๆนะครับ